โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับพวกเราเข้าสู่ช่องครูทรายสอนขายให้เป็นนะคะ กับวันนี้เรามาในซีรีส์นะคะ Lead with Heart Sell with Soul การนำหัวใจด้วยจิตวิญญาณการขายนะคะ โอเคนะคะ ก็มาเจอกับครูทรายนะคะ ในวันที่ 9 ของเดือน มิถุนายนเนาะ 2568 ที่เมืองไทยละกันนะ เราจะมาเจอกันช่วงเช้านะ โอ้แบบ เรียกว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนาะ ครูก็จะไม่ได้มาไลฟ์สดใช่ปะ แต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะมาไลฟ์สดเพราะอะไร เพราะหลายๆคนเป็นคะมีทักมา inbox เยอะมากเลยบอกว่าอยากจะให้ครูมาไลฟ์นะคะ ก็คืออยากจะได้กำลังใจก่อนที่จะไปทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยครูมองว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ ได้รับเทคนิคได้รับวิธีการในรูปแบบของการขายหลายๆอย่าง แต่สิ่งหนึ่งนะที่จะทำให้นักขายมืออาชีพไปต่อ หรือว่าหลายๆคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะไปต่อ ก็จะเป็นในเรื่องของนะคะการสร้างใจนี่แหละแรงใจเราอะมาก่อนแรงกายเนาะพอจะไลฟ์แล้วก็เสียงก็จะหายจริงเสียงไม่หายนะมันเช้าอยู่ใช้เสียงหนักไม่ได้นะคะเดี๋ยวครูขออนุญาต เอาหัวข้อมาไว้ด้านบนละกันเนาะ โอเคนะคะ โอเคมาในรูปแบบของเป็นคะ นะคะมาในรูปแบบของเสื้อเลยเนาะเราจะมาเจอกันแบบนี้ในทุกๆวันเพื่อสร้างอะไรคะสัญลักษณ์เดี๋ยวครูขออนุญาต อุตส่าห์แบบมีทรงมีเสื้อแล้วก็ต้องให้เห็นนิดนึงนะ วันแรกอาจจะขลุกขลักนิดนึงนะคะวันนี้จะมาเฉพาะในรูปแบบของช่องสีแดงก่อนส่วนช่องสีฟ้าเดี๋ยวครูขอเซตก่อนเพราะวันนี้มาเพื่อที่อะไรคะ มาเพื่อที่จะแบบเรียกว่ามาเทสระบบก่อนละกันนะโอเคไหม ทีนี้เรามาดูค่ะว่าทำไมเราถึงจะต้องมาในซีรีส์นะคะ Lead with Heart Sell with Soul ที่ครูดูเนี่ยเพราะว่าเตรียมข้อมูลมาให้เนาะจะมาหลายวันแล้วแหละแล้วก็ไม่ได้มานะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามัวพร้อมเนี่ยก็จะไม่ได้มาซะทีเดียวเดี๋ยวครูขออนุญาตเช็คภาพเสียงนิดนึงนะคะว่า เสียงเนี่ยชัดเจนหรือไม่เราจะมากันไม่นานมากในแต่ละวันน้อยๆแต่บ่อยๆดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวครูขออนุญาตเช็คภาพเสียงก่อนวันนี้เป็นวันแรกนะหลายๆคนก็คงยังไม่ตื่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา เจอกันนะคะสบายๆในส่วนของ ไปไหมพวกเรา อ๋อจะต้องมาที่ YouTube ใช่ปะ ก็ไปดูในช่องสีฟ้านะจะเจอได้ไงใช่ปะ <laughs> โอเคไหม ไปดูก่อนเสียงภาพชัดไหม โอเค น่าจะชัดอยู่ใช่ปะไม่ได้มาแบบนานมากนะคลุกคลัก วันแรก โอเคชัดเจนเนาะ คงชัดเจนแหละนะคะเดี๋ยวครูก็จะไปเลยนะคะพวกเราโอเควันแรกอาจจะคลุกคลักนิดนึงเนาะแล้วก็เราก็มาเจอกันนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยแชร์ไปช่อง สีฟ้าก็ได้นะคะโอเคไปต่อกันเลยนะคะพวกเราว่าทำไมถึงมาพูดเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะเนื่องมาจากว่าใจเนี่ยเวลาที่ตอนนี้เกิดเศรษฐกิจอะไรเยอะแยะมากมายครูจะไม่ย้อนหลังเนาะเพราะยิ่งเราพูดถึงเรื่องอะไรคะ พูดถึงเรื่องแบบเอ้ยช่วงนี้ทำไมเศรษฐกิจไม่ดีขายก็ยากบางคนเปลี่ยนงานโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครูจะไม่พูดถึงเรื่องของปัญหาเพราะอะไรคะเมื่อเราโฟกัสที่ปัญหาเนี่ยสิ่งนั้นมันก็อะไรคะมันจะขยายผลเราโฟกัสเรื่องอะไรมันก็จะขยายผลเพราะนั้นเนี่ยครูอยากจะให้ทุกๆเช้าเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ดีว่ามันมี อะไรก็ตามที่มันเจอวิกฤตไม่ว่าจะเกิดเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีนักขายหรือว่านักขายที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเขาอยู่ได้เพราะอะไร นะคะเพราะว่า นะคะเขาขายด้วยใจด้วยจิตวิญญาณมันเป็นยังไงครูอยากจะให้พวกเรานึกถึงสิ่งนี้เพราะเกิดว่าเราทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราขายแล้วเรารู้สึกว่า เราขายเพื่อที่จะได้เงินน่ะ อันเนี้ย มันก็ดีนะแต่ถ้ามันจะดีมากกว่าคือถ้าเราขายคุณค่ามันจะอยู่ได้นานขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเพียงแค่เราเป็นไงคะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับลูกค้านะคะทีนี้เราจะมาดูในซีรีส์นี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าห้องเรียนให้ทันก็คือจะต้องตื่นและตื่นเช้า นะคะทุกครั้งที่ครูเริ่มต้นใหม่เนี่ยจะย้อนกลับไปดู Miracle Morning หรือชีวิตดีได้ด้วยการตื่นเช้าเพราะอะไรเพราะหลายๆคนนะ ทำงานใช่ปะ ทำงานก็คือ 7-8 ชั่วโมงหรือบางที10 ชั่วโมงเนี่ยเราทำงานแบบงานหลักของเราใครทำฟรีแลนซ์ก็ไลฟ์สดหรือไปติดต่อธุรกิจหรือใดๆก็แล้วแต่ หรือใครเป็นพนักงานประจำก็ทำงานประจำไปนะคะแต่ละคน นะคะสวัสดีค่ะทักทายนะคะโอ้โหนี่แอบมานี่ยังมาตื่นตี 5กันแล้วตี 5:30ใช่ปะ <laughs> ค่ะคุณอุนะคะใช่ไหมคุณอุนิวเนาะอ่ะโอเคนะคะครูไปต่อทักทายนะเยี่ยมมากเลยนะไม่ใช่คนธรรมดาตื่นเช้านะ แล้วก็ครูเองก็จะไม่ได้แบบไลฟ์ที่ช่องสีฟ้าด้วยเนาะแล้วก็มาช่องสีแดงเลยนะคะเพราะว่าช่องสีฟ้าไลฟ์สดแล้วก็อะไรคะไลฟ์สดแล้วก็มันจะหายไปใช่ปะก็เลยมาไลฟ์ช่องสีแดงแล้วกันเดี๋ยวค่อยแชร์ไป เนาะโอเคนะคะถ้าเกิดใครมาเจอเนี่ยแสดงว่าไม่ธรรมดาจริงๆพวกเราแสดงว่าเราอะไรคะขายด้วยนำด้วยหัวใจขายด้วยจิตวิญญาณครูเชื่อแบบนั้นนะคะ Lead with Heart Sell with Soul มีเสื้อเนาะเราจะมาเจอกันแบบนี้แหละทุกวันเพื่ออะไรเป็นการ mindset เป็นการโปรแกรมนะคะเป็นการเขาเรียกว่า เป็นการสร้างนะคะเขาเรียกว่าปักหมุดนะคะก็คือเป็นการปักหมุด ให้กับตัวเราเองแต่ตอนเช้าเลยนะคะขอบคุณมากนะคะ นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามอ่ะเดี๋ยวครูไปเลยนะคะเพราะว่ามีเวลาไม่นานนะคะเพราะอะไรเพราะเนื่องมาจากว่าแต่ละคนเนี่ยครูเล่าก่อนนะคะให้พวกเราคิดก่อนว่าคนที่ตื่นเช้าเขาจะมีเวลามากกว่าคนอื่นแต่ไม่ใช่ว่าตื่นสายหรือตื่นเที่ยงหรือตื่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะผิดนะไม่ผิดทุกคนจะต้องจัดตารางเวลาแต่ครูรู้สึกว่าทุกครั้งที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยเราจะมีเวลาให้กับตัวเองช่วงเวลาเช้าประมาณสักตี 3ตี 4ตี 5หรือก่อน6โมงเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง ได้ รู้ว่าจุดเด่นของเราคืออะไร จุดที่พึงระวังของเราคืออะไร เราได้ทำสคริปต์ของตัวเอง นะคะอย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ นะคะอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะคะเราจะต้องรู้จุดเด่นของตัวเรา เวลาเรารู้จุดเด่นของตัวเรามันดียังไง ดีตรงที่ว่าเวลาที่เราอะค่ะนำเสนอสินค้าบริการหรือหากลุ่มลูกค้าเป้าหมายเราจะไม่เหนื่อย เพราะอะไรเราจะทำในสิ่งที่ถนัดอีกครั้งนะ เราทำในสิ่งที่ถนัด เพราะฉะนั้นวันนี้หลายๆคนฝืนหรือว่าตื่นเช้าขึ้นมาหรือทำอะไรเนี่ย เราทำในสิ่งที่ เราไม่ได้ถนัด เพราะหลายคนเปลี่ยนงานแล้วก็วนลูปมาอยู่ที่เดิม หรือเปลี่ยนธุรกิจวนลูปมาที่เดิม มันคือการเรียนรู้ แต่พอเรียนรู้หลายๆรอบ เราต้องวนขึ้นนะคะ วนขึ้นแบบนี้เนาะนะคะ วนขึ้น ไม่ใช่แบบวนลง โอเคไหม แต่วนลงก็ไม่เหมือนกัน มันคือการเรียนรู้ไม่มีความผิดพลาด แต่เราต้องไปต่อเนาะ โอเค ทีนี้ทำไมถึง มาดูเรื่องนี้ก่อนนะคะ เรียกว่า Lead with Heart คือนำด้วยใจในการขายยุคปัจจุบันเนาะ นำด้วยใจนะคะ หมายถึงนะคะ การทำธุรกิจหรือว่าการขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะต้องมีอะไรคะ หนึ่งความเห็นอกเห็นใจคนอื่น เพราะตอนนี้สื่อโซเชียลต่างๆเยอะแยะมากมายเลยถูกปะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่น หรือไม่เห็นใจลูกค้า เวลาที่เราพูดหรือนำเสนอมันเหมือนกับ ไม่สุดนะ เรานำเสนอไม่สุดแล้วลูกค้าก็รู้ด้วยถูกปะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเห็นอกเห็นใจลูกค้าว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคนเราจะซื้อของสักชิ้นหนึ่ง เขาจะได้คุณค่าอะไร มันจะได้มากมากกว่าสิ่งที่เขาจ่ายมาถูกปะเหมือนเราอะนึกถึงใจเราเลย ถ้าเป็นเราถ้าจะซื้อของชิ้นหนึ่งสักชิ้นหนึ่งอะนะคะ เราจะต้องมันต้องคุ้มค่าใช่ไหมคุ้มค่าคุ้มใจคุ้มทุนถูกปะครูเคยพูดอยู่เสมอไปไล่ดูนะแต่ละคลิปแต่ละไลฟ์ก็แล้วแต่นะคะเราจะต้องมีความเห็นอกเห็นใจนะคะข้อแรกเลย นะคนอื่นว่าซื้อไปแล้วเขาจะได้คุณค่าอะไร คุ้มไหมกับการที่ตัวเราตั้งแต่การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม นะคะคนไม่ได้ซื้อนะสินค้าอย่างเดียว นะคะคนไม่ได้ซื้อของอย่างเดียวซื้อคนด้วยซื้อตัวเราด้วยเพราะนั้นคือจุดแรกเลยเราต้องเห็นใจคนอื่นนะเห็นอกเห็นใจ ลูกค้าหรือคนอื่นอันนี้เป็นพื้นฐานของนักขายเลยนี่คือจิตวิญญาณการขายเลยเนาะข้อที่2ก็คืออะไรคะเราจะต้องมีความซื่อสัตย์กับอาชีพของเรา ใครก็ตามที่ซื่อสัตย์กับอาชีพของเราอะจะไปต่อได้ยาวๆครูบอกเลยนะคะว่าการขายด้วยจิตวิญญาณเนี่ย นะคะการนำหัวใจนะคะด้วยนะคะขายด้วยการนำด้วยหัวใจหรือว่าขายด้วยจิตวิญญาณเนี่ยมันไม่ได้หวือหวาแต่มันจะไปได้เรื่อยๆเหมือนหลายๆคนทำคอนเทนต์ก็จะทำได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ ทำด้วยจิตวิญญาณมันอยู่ภายใน ทำด้วยสิ่งที่เรารู้ว่าเราทำเพื่อใครทำไปทำไม นะคะเพราะฉะนั้น2ก็คือความซื่อสัตย์ในอาชีพ ถ้าหากว่าวันนี้เราไม่มีความซื่อสัตย์ในอาชีพการขาย หรือว่าอาชีพใดๆก็แล้วแต่เนาะ นะคะก็จะไปต่อได้ยากมากๆสิ่งที่3ก็คืออะไรความจริงใจ อันนี้สำคัญมากๆในยุคปัจจุบันลูกค้าต้องการความจริงใจ นะคะความจริงใจเนี่ยจะทำให้เราเจอลูกค้าแบบนั้น เราเป็นยังไงเราก็จะเจอลูกค้าแบบนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าเรามัว ควานหาลูกค้าข้างนอก มันจะเหนื่อยมาก แต่ถ้าวันนี้เราปรับตัวเองจากเราเป็นคนที่จริงใจ มีความซื่อสัตย์มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น 3 ข้อเนี่ย เราจะสามารถที่จะได้กลุ่มลูกค้าที่เรียกว่าอยู่กับเราได้ตลอด อยู่กับเราได้ตลอดจริงไม่จริง หลายๆคนที่ผ่านช่วงวิกฤตหลายๆรอบมาเพราะอะไร เพราะมีลูกค้าเดิมที่อยู่กับเราตลอด ถูกไหม เพราะนั้นน่ะคนที่มีลูกค้าเดิมก็คือ 3 ข้อเนี่ยครูบอกเลยนะคะว่าเศรษฐกิจปีนี้ปีหน้าแล้วต่อเนื่องอีก 5 ปี หลายๆคนเนาะครูก็อยู่ในกลุ่มนักขายมืออาชีพ บอกว่าปีนี้เป็นปีที่โหดหินมาก แต่วันนี้ถ้าเราอะค่ะ อยู่ในช่องของครูแล้วก็เตรียมตัวมาตั้งแต่แรก เราจะรู้เลยว่าถึงหินแค่ไหน ถ้าหากว่าเราอะนะคะ การขายการนำด้วยใจขายด้วยจิตวิญญาณ เราจะไปต่อได้ยาวๆนะคะโอเคเนาะอันนี้คือความหมายเนาะ Lead with Heart คืออะไรก็ต้องมี3ส่วนก็คือเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนาะซื่อสัตย์ แล้วก็มีความจริงใจนะคะ ถัดมาก็คือ Sell with Soul นี่ <laughs> Sell with Soul Sell with Soul คืออะไร Sell with Soul คือ นะคะเป็นการนำหัวใจการปรับในกระบวนการขายหมายถึง การเชื่อมโยง ถึงคุณค่าในสินค้าและก็บริการของเราอะคืออะไร นะคะเช่นเราขายอะไรขายรถ เรานำเสนอขายรถขายรถเนี่ย มันช่วยทำให้เขาแบบดีขึ้นยังไงมีคุณค่ายังไง คุณค่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเราต้องรู้ว่าลูกค้าซื้อรถบางคนไม่ได้ซื้อให้กับตัวเองเนาะบางคนซื้อรถเพื่ออะไรเพื่อ นะคะ เพื่อความสะดวกสบายเพื่อความปลอดภัยให้กับครอบครัว นะคะเพื่ออะไรเพื่อธุรกิจ เพราะนั้นลูกค้าแต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกันถ้าหากว่าเรามีจิตวิญญาณหรือว่าวิโสเราจะรู้เลยว่าเวลามองลูกค้าลูกค้าต้องการอะไรเราไม่ต้องพูดเยอะ นะคะแต่เราสามารถที่จะมองขาดแล้วเราสามารถหยิบสินค้าแล้วก็บริการหรือ benefit หรือว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้เลยแต่สิ่งนี้มันได้จากอะไรคะนั่นได้จาก3ข้อนั้นคืออะไร นะคะก็คือความเห็นอกเห็นใจความซื่อสัตย์เห็นไหมคะมันลิงก์ไปสู่อันแรกความเห็นอกเห็นใจความซื่อสัตย์แล้วก็ความจริงใจ นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตลูกค้า นะคะและเราฟังให้มากพวกเรา บางทีเวลาที่เราเป็นนักขายหรือมีความรู้เยอะๆเราต้องการนำเสนอสินค้าแล้วก็บริการใช่ปะ แต่ถ้าเราขายด้วยจิตวิญญาณเราจะฟัง 80% แล้วก็พูดแค่ 20% ให้ลูกค้าได้พูดออกมา อันนี้คือสำคัญ เพราะถ้าหากว่าเราพูดอย่างเดียวไม่ฟังลูกค้า เราจะจับสัญญาณการซื้อลูกค้าไม่ได้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ฟังลูกค้า เราจะจับสัญญาณการซื้อของลูกค้าไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ ในช่วงสัปดาห์นี้ นะคะ ครูจะมาคุยเรื่อง Lead with Heart Sell with Soul แล้วก็เนี่ยแหละตลอดทั้งปีก็จะเป็นเสื้อตัวนี้แหละ เปิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ตั้งแต่แบบ 5:30 ถึง 6 โมงก็จะประมาณนี้แหละ มาคุยกับพวกเรา ไม่ต้องเยอะนะคะ แต่เรามาคุยกันแบบนี้ทุกวัน โอเคไหมถ้าเกิดใครพร้อมก็เข้าห้องเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าห้องเรียนไม่ทันก็ดูย้อนหลังเป็นสายย้อนละกันนะคะ โอเค เขาเข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้น Sell with Soul มีอะไรบ้าง ข้อแรกหนึ่งเชื่อมั่นในสิ่งที่เราขาย ถ้าเราไม่เชื่อแน่นอน เราไม่เชื่อว่าสินค้าเราดียังไง เสื้อเราดียังไง ไมค์เราดียังไง เราไม่เชื่อ ลูกค้าก็ไม่เชื่อเช่นกัน การขายจากข้างในหรือว่าจิตวิญญาณเราต้องเชื่อในสิ่งที่ เราหยิบ เชื่อในสิ่งที่เราขายก่อน นะ เพราะถ้าเกิดเราไม่เชื่อว่ามันดี อุ้ยแบบ มันไม่คุ้มราคาเลย สินค้ามันแพงเลย แบบเนี้ย เราขายต่อไปเนาะ มันก็ ลูกค้าก็รู้อะ จิตวิญญาณที่อยู่ภายในคือ เราต้องเป็นสิ่งนั้นก่อน เราต้องใช้สินค้าแล้วก็บริการของเราก่อน หรือเราต้องเชื่อมากจริงๆจนบางทีเวลาที่เราเชื่อเนี่ยสคริปต์อะอาจจะแบบจำเป็นน้อยมาก เป็นแค่โครงสร้าง แต่ถ้าเราเชื่อว่าดี การ present หรือว่าการนำเสนอของเรามันจะคมชัดมากขึ้นนะคะ ข้อถัดมาคือสื่อสารเรื่องคุณค่าไม่ใช่แค่คุณสมบัติเนาะ นะคะว่านะคะ อย่างคลินิกความงามคุณค่าคืออะไรทำให้คนมั่นใจมากยิ่งขึ้นไม่ใช่เฉพาะว่ามันดียังไงขาวใสยังไง เพราะนั้นแต่ละคนนะเราจะต้องอะไร design by order ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจอกัน นะคะในแต่ละวันว่าครูจะแยกย่อยว่าคืออะไร นะคะกดติดตามไว้เนาะนะหรือมาย้อนหลังหรือถ้าเกิดเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามไว้ละกันนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังละกันนะคะโอเคไหมทีนี้นะคะเรามาดูภาพรวมก่อนนะคะว่านะ Lead with Heart Sell with Soul คืออะไรนะคะเราจะได้เห็นภาพรวมนะหนึ่งก็คือเชื่อมั่นในสิ่งที่เราขายใช่ไหมสองคือสื่อสารในเรื่องของคุณค่าว่ามันดีกับเขายังไง คุ้มค่าคุ้มทุนคุ้มใจยังไง สิ่งถัดมาความโปร่งใสและความซื่อสัตย์ ทุกวันนี้นะคะไม่ว่าเราจะทำคอนเทนต์เราจะติดต่อลูกค้าหรือเป็น face to face เจอหน้าลูกค้าเนี่ยความโปร่งใสและซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ลูกค้าตามหาเพราะอะไรจากภาพข่าวที่ผ่านมาไปเนี่ย คือตอนนี้มี AI มาเนาะไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยที่ไลฟ์สดเนี่ยเป็นครูทรายจริงหรือเปล่าหรือทุกวันนี้ก็จะแบบคลิปวิดีโอต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะเป็น AI หมดแต่เชื่อไหมคะว่าลูกค้าลึกๆแล้วส่วนใหญ่ เขาต้องการคุยกับคน เขายังต้องการคุยกับคนอยู่ ครูถึงต้องมาไลฟ์สดไง นะคะ แทนการคือชอบไลฟ์สดมากกว่าการทำคลิปเพราะอะไร เพราะครูรู้สึกว่ามันเรียว มันคือชัดเจน มันคือสามารถสื่อสารได้ทางตรงเลย แล้วลูกค้าก็จะเจอ แล้วครูก็จะเจอลูกค้าแบบนั้น แล้วถ้าเกิดว่า พวกเราอยากจะเจอลูกค้าที่อะไรคะ ที่ซื่อสัตย์แล้วก็โปร่งใส นะคะ แล้วก็ตรงไปตรงมา เราต้องเป็นคนแบบนั้นก่อน ถามว่าวันนี้เรานำเสนอแบบซื่อสัตย์โปร่งใสตรงไปตรงมาไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนั้นก่อน เราก็จะเจอลูกค้าแบบนั้น จริงไหม เช่นลูกค้าบอกว่า ถ้าเกิดว่าเรานำเสนอสินค้าไม่ซื่อสัตย์โปร่งใส ลูกค้าบอกว่า จะจ่ายเงิน วันนี้หรือพรุ่งนี้ ลูกค้าก็จะเลื่อนนัด แต่ถ้าวันนี้ตัวเราเองเป็นคนที่นัดใคร เราก็ทำแบบนั้นได้จริงๆอย่างเราจะมาเจอกันแบบนี้ในทุกๆเช้าอย่างเงี้ยสมมติเนาะ ก็ มาเจอกันจริงๆแบบเนี้ย เราก็จะเจอลูกค้าแบบนั้น แต่ไม่ใช่แบบว่าโอเคแหละ แต่ละวันมันอาจจะมีภารกิจ อาจจะมาไม่ได้ หรือทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องตีอกชกตัวตัวเองเนาะ แต่ให้เรายึดมั่นในความโปร่งใส แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็ซื่อสัตย์ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเนาะ สิ่งถัดมาคือมุ่งมั่น แล้วก็มีความกระตือรือร้น นะคะ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นกระตือรือร้นนะ ลูกค้าก็จะสัมผัสได้ เราเป็นคนแบบไหนล่ะ ท่าเดินของเรา การพูดของเรา นะคะ ความกระตือรือร้นของเรา สิ่งเนี้ย ลูกค้าจะรับรู้ถึงจิตวิญญาณของการขายของเรา นะคะ แต่ไม่ใช่แบบโหเกินเบอร์จนเกินไป แต่มันคือความกระตือรือร้นที่รู้สึกว่า สินค้าเราดีอะ เฮ้ย เราแบบตื่นเต้นจังเลย เราจะได้นำเสนอ ให้นึกถึงวันแรกๆก็ได้ ที่เราใช้สินค้าครั้งแรก วันแรกๆที่เราแบบตัดสินใจว่าจะเปิดธุรกิจนี้ วันแรกๆที่เราตัดสินใจว่าเราจะ ทำงานที่นี่ เราตื่นเต้นใช่ปะแต่งหน้า เราหาเสื้อผ้าใหม่ นั่นแหละ นะคะ ครูพูดเสมอว่า เราอะ ไปเจอลูกค้า แต่ละวันเราเจอลูกค้าเยอะ แต่ลูกค้าแต่ละคนที่เจอเราอะ เราอาจจะเป็นคนแรกๆก็ได้ที่เขาเจอ บางคนลูกค้าอยู่ออนไลน์มาก่อนถูกป่ะ แต่เวลาออฟไลน์มาปุ๊บเราไปเจอลูกค้า นั่นคือ นักขายคนแรกที่เขาเจอ เราอยากจะสร้างความประทับใจของเขายังไง นั่นแหละ เราต้องเป็นที่ตัวเราก่อนนะ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็สิ่งถัดมาคือการแก้ปัญหา ทุกงานน่ะ โดยเฉพาะงานขายของเราคืองานแก้ปัญหา มีเยอะเลย นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะขายอย่างเดียว นำเสนอบ้านตอนนี้เป็นไง คอนโด นะคะ ก็ตั้งแต่หลังจากเกิดแผ่นดินไหวเนาะ บ้านคอนโดต่างๆนานา หรือเกิดเศรษฐกิจอะ ลูกค้ามีปัญหาอะไร เรื่องสินเชื่อ เราติดต่อยังไงได้ หรือลูกค้าเป็นสิว เราคืองานแก้ปัญหา หรือแม้แต่ขายไปแล้วอะ เราต้องตามเอกสารลูกค้า ไม่ใช่ขายเราทิ้งอะ เพราะฉะนั้นคนที่แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ แม้แต่ช่องทางการชำระ บางเครือข่ายใช่ป่ะ เวลาที่ลูกค้าจะโอนเงินชำระ มันก็เกิดติดขัดขึ้นมาถูกป่ะ อย่างเครือข่ายแบบบางเครือข่ายโอนเงินไม่ได้ เราจะต้องหาวิธีการแก้ไข นะคะ 100 วัน 1วันพันปัญหาน่ะสำหรับนักขาย แต่ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอปัญหาเยอะจังเลยนั่นแหละ นี่คืออาชีพนักขายที่ใดมีปัญหา ที่นั่นมีโอกาส อีกครั้งหนึ่งนะที่ใดมีปัญหาที่นั่นมีโอกาส เพราะมันเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นนักขายที่ขายด้วยจิตวิญญาณหรือว่านำด้วยใจขายด้วยจิตวิญญาณเนี่ย คนคนนั้นจะรู้เลยว่าเราทำหน้าที่อะไรทำไปทำไม เหมือนคุณหมอที่ครูชอบพูดเสมอเลยว่า คุณหมอเนี่ย เนาะ เขาก็จะ รู้ว่าหน้าที่ของเขาคือเจอคนป่วย อาจจะเจอคนใจร้อน แล้วเราในฐานะที่เป็นนักขายมืออาชีพอะ เราคิดแล้วว่าเราจะเติบโตในอาชีพเนี้ย เราจะเจออะไรบ้าง เจอปัญหา เจอคำปฏิเสธ เจอลูกค้าคอมเพลน เจอสิ่งที่ไม่พอใจ สิ่งนี้เราเจอกันอยู่แล้ว หลายๆคนเตรียมตัวรับมือได้ดี แต่หลายๆคนน่ะรู้อยู่แล้วอะแต่เราไม่เตรียมตัวเตรียมใจกับสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ จากวันนี้ไปอะ เราจะมาคุยกันเรื่อง Lead with Heart Sell with Soul การนำด้วยใจขายด้วยจิตวิญญาณ เราจะไม่ได้ขายแค่ว่าฉันขายสินค้านะฉันได้เงิน แต่เราจะขายคุณค่า ก่อนการที่ เราจะได้ ค่าตอบแทน นะก่อนที่เราจะได้คอมมิชชั่น มาทำภารกิจเนี้ยว่ามันได้จริงไหม หลายๆคนก็อาจจะย้อนแย้งว่าโอ้แบบอย่างเงี้ย ไม่ได้หรอกมันนานมันโน่นนั่นนี่ถามว่า จะรีบไปไหน <laughs> ถามว่าจะรีบไปไหนถูกไหม ดังนั้นเนี่ย หลายๆคนนะที่อยู่ในอาชีพไม่ว่าออนไลน์หรือออฟไลน์ที่ครูเห็นหลายๆคนที่อยู่ในวงการมานาน นี่แหละ เขาขายด้วยใจขายด้วยเนี่ยนะนำด้วยใจขายด้วยจิตวิญญาณ แทบทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นคนยังไงเราจะเจอลูกค้าแบบนั้น คิดไปเลยว่าเราอยากจะได้ลูกค้า โอนไวอยากจะได้ลูกค้าแบบไหนเราก็ต้องเป็นคนแบบนั้น เราอยากจะได้ลูกค้าที่แบบ เป็นมิตรเราก็ต้องเป็นมิตรกับลูกค้าก่อน เราอยากจะได้ลูกค้าที่แบบ เห็นคุณค่าในสินค้าและการบริการของเราเราก็ต้องเห็นคุณค่าและสินค้าแล้วก็บริการของเราก่อนเห็นไหมคะ เดี๋ยวครูดูเวลาก่อนนะโอเค วันนี้นะคะ มาวันแรก ของจากหลายเดือนที่ผ่านมาครูรู้ว่าทุกคนมีภารกิจครูรู้ว่าทุกคน มีเวลา จำกัดครูรู้ว่าคนที่ติดตามช่องครูช่องนี้ เป็นผู้นำของครอบครัว เป็นคนที่ แรกๆก็ไม่ได้ชอบหรอกงานขาย แต่งานขายมันทำให้เราสามารถที่จะดูแลตัวเองและครอบครัวได้ เพราะฉะนั้นครูอยากจะให้ช่องนี้ นะคะก็คือมาคุยกันเล็กๆน้อยๆให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะคะก็หวังว่าวันนี้ที่มาแชร์ ให้กับพวกเราเนาะสรุปนิดนึงละกันนะคะ สรุปนิดนึง Lead with Heart Sell with Soul นำด้วยใจมีอะไรบ้างเนาะ 1 Lead with Heart Sell with Soul นำด้วยใจก็คือ 1 มีความเห็นอกเห็นใจ 2 มีความซื่อสัตย์ 3 ความจริงใจนี่คือ Lead with Heart Sell with Soul ก็คือ 1 เชื่อมั่นในสินค้า 2. สื่อสารเรื่องคุณค่าไม่ใช่แค่คุณสมบัติ 3. ความโปร่งใสและซื่อสัตย์ 4. มีความมุ่งมั่นและกระตือรือร้น 5. แก้ไขปัญหา นะคะ เพียงเท่านี้ เราก็จะเข้าสู่ loop Lead with Heart Sell with Soul แค่ทำแค่นี้ นะคะแค่วันนี้เราเอาแค่นี้แหละ นี่ก็เยอะแล้วเนาะกะว่าจะมาไม่เยอะมาก แต่วันนี้เรากลับไปถามตัวเองว่า เราทำอาชีพงานขายนอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นได้เงินแล้วอะ สิ่งที่มันซ่อนลึกๆอยู่ในคุณค่าคืออะไร กูบอกเสมอว่า เวลาเราพูดอะไรไปอะลูกค้ารับรู้ คนเราอะรับรู้ด้วยความรู้สึก มาก่อนเหตุผลเสมอ ลูกค้าซื้อด้วยอารมณ์มาก่อนเหตุผลเสมอ เพราะนั้นหลังจากจบไลฟ์เนี่ย เราปักหมุดตั้งมั่นในตัวเองว่าวันนี้ เรารู้สึกยังไงกับอาชีพการขาย เรารู้สึกยังไงกับสินค้าและก็บริการก่อนที่เราจะพูด ก่อนที่เราจะนำเสนอ ถ้าเรารู้สึกดี เรารู้สึกมั่นใจ เรารู้สึกว่าสิ่งนี้จะสร้างคุณค่าให้กับลูกค้า นั่นแหละ ลูกค้าก็จะรู้สึกเช่นกันเนาะ สุดท้ายแล้วความรู้ ถ้ารู้แล้วไม่ทำเท่ากับไม่รู้ ความรู้ถ้าทำติดติดดับดับชักน่าเสียดาย และความรู้ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ ด้วยใจที่มีความสุขเพลงก็เชื่อมั่นว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วเจอกันกับครูทรายที่ไลฟ์วิดีโอหน้าไลฟ์เนี่ยไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ